ย่านเมืองเก่า ถนนหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ถนนที่มีกลิ่นอายมนต์เสน่ห์ของอาคารบ้านเรือนทรงโบราณ มีเอกลักษณ์โดดเด่นและสวยงาม โดยในย่านแห่งนี้มีร้านค้าร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านรื่นฤดี ที่เปิดมานานกว่า 40 ปี มีคนมาต่อคิวรอซื้อ หรือโทรสั่งออเดอร์เมนูข้าวเหนียวมะม่วง สินค้าขึ้นชื่อที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของทางร้าน อย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน โดยสามารถสั่งได้เรื่อยๆ จนกว่าของจะหมด
เป็นลูกค้าร้านนี้ประจำค่ะ ตอนเช้าก็ปาท่องโก๋ทอด คิวยาวมาก พอตอนบ่ายบางทีก็ข้าวเหนียวมูนบางทีก็จะมีข้าวเหนียวปิ้ง ช่วงหน้าข้าวเหนียวมะม่วงจะมีข้าวเหนียวมะม่วงเจ้านี้อร่อยค่ะ ค่ะเขาจะกินประจำอย่างบางทีช่วงไม่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงไม่ใช่หน้าเทศกาลก็จะมีข้าวต้มมัดขาย บางทีก็ซื้อไปใส่บาตรตอนเช้าประจำค่ะ ร้านนี้ขายดีค่ะ
อืม อื
ค่ะแป๊บเดียวก็หมดบางทีบ่ายสองบ่ายสามมาก็ไม่เหลือต้องรีบมาก่อนเที่ยงถึงจะมีทานค่ะ
ม
รับประกันเจ้านี้ค่ะ
เชิญชวนหน่อยครับเชิญชวนหน่อย
เชิญมาลองชิมเจ้านี้นะคะ เป็นเจ้าดังเจ้าอร่อยของเมืองอุบลค่ะ
ร้านรื่นฤดี เริ่มขายข้าวเหนียวมะม่วงมากว่า 40 ปีแล้ว โดยมีคุณยายสุนีแซ่แต้ ที่ปัจจุบันอยู่ในวัย 85 ปีเป็นผู้ริเริ่มขาย มีทีเด็ดคือข้าวเหนียวมูน ที่เป็นสูตรเฉพาะ มีความเหนียวนุ่ม กินแล้วไม่ติดฟัน เม็ดข้าวมีความหวานกำลังดี พอราดน้ำกะทิผสมลงไปแล้ว รสชาติก็จะกลมกล่อม หวานมันอร่อยละมุนลิ้นอย่างลงตัว
ข้าวเหนียวมะม่วงของเราเนี่ยมีความโดดเด่นยังไง
โดดเด่นคือมันจะนิ่ม แล้วก็ลูกค้าทานแล้วจะบอกว่ารสมันกลมกล่อม ค่ะ คือไม่จืดชืดหรือว่าไม่เค็มเกินไป คือมันลงตัวตรงที่กลมกล่อมถูกลิ้นลูกค้า มีเริ่มต้น 60 บาท ถ้าใครจะเพิ่มมะม่วงก็ค่อยเพิ่มลงไปอีก แล้วแต่ขนาดมะม่วงจะ 10 20 บาทเพิ่มขึ้นไปค่ะ
นอกจากจะขายดีจนลูกค้าติดใจแล้ว เจ้าของร้านยังใจดีตรึงราคาเมนูข้าวเหนียวมูนไว้ที่กิโลกรัมละ 200 บาท ส่วนข้าวเหนียวมะม่วงขายเพียงกล่องละ 60 บาท โดยขายราคานี้มานานกว่า 3 ปีแล้ว เนื่องจากมีความตั้งใจจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าครองชีพของพี่น้องชาวอุบล ในช่วงที่สินค้าต่างๆขึ้นราคา และอยากให้ได้กินของอร่อยในราคาประหยัดด้วย
3 ปีแล้วที่ 200 แต่เราก็ไม่ยอมขึ้นราคา เพราะว่าสงสารคนบริโภค
ถึงจะมีโควิดถึงอะไรขึ้นเราก็ยังคงราคาเดิม
ยังคงราคาเดิม เพราะว่า คิดว่าสงสารกันอะต่างคนต่างช่วยเหลือกัน เศรษฐกิจแบบนี้ คนอยากทานแต่เขามีเงินน้อย แล้วก็พอได้ทาน
สำหรับการเดินทางมายังร้านรื่นฤดี เริ่มต้นจากหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี มุ่งหน้ามาทางถนนศรีนรงค์ผ่านเทศบาลนครอุบลราชธานี ถึงแยกที่ทำการไปรษณีย์อุบลราชธานีแล้วเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนหลวง ผ่านหนึ่งสี่แยก แล้วตรงเข้าสู่ย่านเมืองเก่าประมาณ 300 เมตร ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายของถนน สามารถโทรติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 081 071 2395 ร้านรื่นฤดี ธนัช Grich Jungjareon ประยุรรัตน์เข็มทิศ NBT อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี